สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้ง อ่าโดยทั่วไปแล้วแคมปิ้งเราเนี่ยจะพกอุปกรณ์พวกสายชาร์จหรือ power bank หรืออะไรไปนะครับ แต่ตัวนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ หรือ Solar Cell นะครับ Solar Cell ตัวนี้มีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนะครับ อ่าโอเคครับ คราวนี้มาถึงขั้นตอนการ unbox กันนะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์แผง Solar Cell นะครับ ซึ่งแผง Solar Cell ตัวนี้นะครับ ผมสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ผ่านเว็บไซต์ AliExpress นะครับ โดย อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จริงๆอ่า เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ แล้วก็ มันขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ผมก็เลยเลือกตัดสินใจสั่งมาด้วยที่จังหวะที่ผมได้ขายบิตคอยน์ไปด้วยนะครับ เลย อ่ามี เงินตัวหนึ่งลองสั่งดู เพราะว่า อ่าจริงๆ คือถ้าเกิดว่าเป็นเงินเองจริง ๆ ก็คงไม่ค่อยกล้าสั่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันสั่งจากเว็บนอกนะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ อ่า ตัวนี้สั่งมาในราคาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ใช้เวลาในการจัดส่งประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ เป็นตัว Solar Cell ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ เป็นตัว Solar Cell ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งเป็นของยี่ห้อ เอ พี Allpowers นะครับ ตัวนี้เจ้านี้นะครับในต่างประเทศในประเทศจีนเองในต่างนานาชาติเอง รู้ดีว่าเป็นผู้ผลิตแผง Solar Cell ที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับสายแคมปิ้งทั่วไปนะครับ มาดูกล่องข้างในกันนะครับ เอ พี Allpowers นะครับ Solar Cell ตัวนี้นะครับเป็นแบบ monocrystalline นะครับ Solar Cell ปัจจุบันนี้มีอยู่สามประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่เป็นมีคุณภาพเนี่ยจะเป็น monocrystalline นะครับ ส่วนประเภทที่ราคาถูกหน่อยนะครับ ก็จะเป็น polycrystalline monocrystalline จะมีข้อดีในส่วนของคุณภาพการใช้งาน แล้วก็การผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าการแปลงจากแสงอาทิตย์เนี่ยให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้คุณภาพสูงกว่านะครับ ปกตินะครับ อยู่ที่ประมาณตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากแสงอาทิตย์ที่ที่เราได้รับนะครับ เป็นพลังงานไฟฟ้า ดังนั้นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะ มีคุณภาพสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับอีกประเภทหนึ่งก็เป็น polycrystalline ตัวนี้พวก polycrystalline พวกนี้มันจะ เห็นได้ตามพวกแผง Solar Cell ราคาถูกทั่วไปนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ตามพวกหลอดไฟเอ่ยตามอะไรเอ่ยข้างถนนที่มันเป็นแผ่นแข็งๆนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับข้างใน แต่ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า monocrystalline จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือในส่วนของถ้าเกิดว่าเราใช้ที่ที่ที่มีอุณหภูมิร้อนน่ะ ความร้อนหรืออุณหภูมิสูงเนี่ย การแปลงพลังงานเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะมีประสิทธิภาพลดลงนะครับ แต่ด้วยความที่อายุการใช้งานของพวกนี้ประเภทนี้นะครับ จะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าอายุการใช้งานคุ้มค่ามากนะครับ แลกกับเงิน ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ อืม มีตัวนี้ตัว อ่าตัวของ Solar Cell นะครับ ต่อมาอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีในส่วนของ อ่าสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เราเอง แบตเตอรี่รถเนี่ย เหตุผลหนึ่งที่ผมซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันสามารถนำมาชาร์จจัมแบตเตอรี่รถยนต์เราได้นะครับ กรณีที่เราหรือรถมอเตอร์ไซค์ได้ กรณีที่เราขับไปแล้วเกิดมีปัญหาแบตหมดนะครับ พกเอาไว้ก็มีประสิทธิภาพมีประโยชน์ นะครับ ต่อมาเป็นแจ็ค ดี ซี กับ ดี ซี นะครับ ซึ่งมีขนาดหัวแตกต่างกันนะครับ ดี ซี ตัวหนึ่งก็จะถูกเสียบเข้าไปในส่วนของแผงควบคุมที่ Solar Cell นะครับ อีกตัวหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าอุปกรณ์แปลงนะครับสำหรับใช้กับพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ หัวแปลงที่เขาให้มาก็เนี่ยอุปกรณ์คอมนะครับ ตัว Solar Cell ตัวนี้นะครับ สามารถนำมาชาร์จกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พวกโน้ตบุ๊กพวกอะไรได้ เหตุผลนี้ผมเลยซื้อมานะครับ เพราะบางทีเวลาที่ผมเดินทางหรือไปแคมปิ้งหรือไปอะไรเงี้ย ผมต้องพกโน้ตบุ๊กไปแล้วก็ไปทำงาน หรือไปตัดต่อหรือไปถ่ายทำเพราะฉะนั้นพลังงานเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็เลย ตอบโจทย์ ถือว่าตอบโจทย์ในส่วนที่ผมจะนำมาใช้นะครับ ก็จะมี หัวแปลงสำหรับชาร์จหลายขนาดนะครับ หลายประเภทนะครับสำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กได้ แต่เราเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันชาร์จโน้ตบุ๊กได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับสำหรับ ไว้แขวนพวกแผง Solar Cell ตัวนี้กับอุปกรณ์ต่างๆ มีให้มาสี่ตัวนะครับ เป็นขา ล็อกเหมือนพวกกางเต็นท์นะครับ ล็อกกับเต็นท์ก็ได้ ล็อกกับต้นไม้ก็ได้ ล็อกกับสายต่างๆก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นสาย จาก ยู เอส บี นะครับ ไปเป็น ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในสายชาร์จที่แถมมาเหมือนกัน แล้วก็มีคู่มือมานะครับ คู่มือนะครับ ตัวนี้ผมสั่งโดยตรงมาจาก เว็บไซต์ผู้ผลิตเองเลยนะครับ บริษัท เอ พี Allpowers เองเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตามภาพนะครับ ขนาดเวลาเรากางเสร็จเนี่ยนะครับ เขาจะบอกว่า ถ้าเรากางเสร็จเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณ เก้าสิบสาม เซนนะครับ คูณ เก้าสิบสาม เซนนะครับ เมื่อเรากางเสร็จ มันจะประกอบด้วยแผง Solar Cell ทั้งหมดเนี่ย อ่า สิบห้า แผงด้วยกันนะครับ เป็นแบบ monocrystalline นะครับ แล้วก็น้ำหนักโดยรวมประมาณ สองจุดหนึ่งห้า กิโลกรัมนะครับ กำลังไฟที่ได้นะครับ มันจะมี สองส่วนนะครับ ยู เอส บี กับตัว ดี ซี ดี ซี จะเป็นปล่อยกระแสที่ สิบแปด โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ยู เอส บี ทั้งสองอันก็จะปล่อยที่ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ อ่า หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับว่ามันใช้กับโน้ตบุ๊กได้จริงหรือเปล่า นะครับ อืม มาดูที่ตัว Solar Cell เอ่ยนะครับ ตัวนี้เหตุผลที่ผมซื้อเนี่ย มันพกพาง่ายเห็นไหม มันพกพาง่าย มันสามารถใส่ อ่า U-Box Forza ได้นะครับ มันสามารถใส่ ในส่วนของ ตัวกล่องท้ายได้นะครับ พกไปแค่ตัวเดียวนะ กรณีที่เราไปกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ เปิดออกมา นี่ เปิดออกมาจะพบกับ Solar Controller นะครับ Solar Controller ซึ่งตัวแผงควบคุมตัวนี้นะครับ มันจะเขียนไว้เลยนะครับ มี ยู เอส บี สอง อันนะครับ ยู เอส บี สอง อันนะครับ นี่ ยู เอส บี สอง อันนะครับ เป็น สองจุดสี่ แอมป์ทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น ดี ซี นะครับ ขนาด สิบแปด โวลต์นะครับ เอานะครับ กระแสออกนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ย อ่า รูปยิ้มมาในส่วนของกรณีที่มีแสงแดดแสงอาทิตย์เยอะ มันก็จะยิ้มเลยนะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงกระแสไฟฟ้าหรือสร้างกระแสไฟฟ้าได้เยอะนะครับ กรณีที่มีเมฆกับบดบัง แล้วก็มีแสงอาทิตย์บ้างบางส่วนนะครับ หรือมีเมฆปกคลุมนะครับ ก็พอได้ปานกลางนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีฝนตกก็แทบจะไม่ได้เลย เป็นปกติของ Solar Cell นะครับ ข้างในนี้เป็นกล่องใส่นะครับ พวก อุปกรณ์หากกรณีที่บางคนเราชาร์จมือถือก็เสียบมือถือเข้าไป แต่ว่ามันจริงๆมันร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าไปตั้งอุปกรณ์นี้ นะ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นพับ อ่า นี่ครับ นี่นะครับ แผง Solar Cell ที่เราเห็นนะครับ ก็จะที่บอกไปนะครับ ว่าเป็นแผง monocrystalline monocrystalline แตกต่างกันอย่างไรนะครับ กับแผงทั่วไปนะครับ แผง monocrystalline มันจะตัดมุมสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะตัดมุม มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมโดยตรงซะทีเดียวนะครับ มีการตัดมุมของแผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งก็จะตัดมุมตัดมุม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับแผง monocrystalline นะครับแผง monocrystalline นะครับก็จะมีการตัดมุมนะครับสังเกตง่ายๆนะครับแผ่น Solar Cell แต่ละแผ่นก็จะมีการตัดมุม เพราะฉะนั้นมันจะได้มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมโดยตรงเป๊ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสี่เหลี่ยมโดยตรงเป๊ะมันจะเป็นพวก polycrystalline นะครับอีกประเภทหนึ่งที่ราคาถูกกว่านะครับโอเคครับเมื่อเมื่อเรากางสุดนะครับก็จะได้เก้าสิบสามเซนคูณเก้าสิบสามเซนนะครับ พร้อมหูเกี่ยวต่างๆนะครับที่เขามีมาให้ทุกมุมนะครับ ทุกมุมนะครับ หูเกี่ยวตัวนี้สามารถใช้วางบนพวก tarp พวกอะไรได้บนเต็นท์ได้นะครับ เพื่อที่จะรับแสงแดดนะครับในเวลากลางวันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทดลองการชาร์จนะครับเบื้องต้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไปนะครับมันก็จะมีพอร์ต parallel มาด้วยนะครับ พอร์ต parallel นะครับ น่าจะเป็นการเหมือนเพิ่มอุปกรณ์นะครับต่อกับอีก Solar Cell หนึ่งเพื่อเพิ่มกำลังได้นะครับพอร์ต parallel นะครับ คู่ขนาน วิธีการพับเก็บนะครับก็จะพับเก็บตามนี้นะครับปึ๊บ ครับ อ่าแล้วก็พับ ถือว่าขนาดเล็กมากครับพกพาได้สะดวก ผ้า วัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับโพลีเอสเตอร์นะครับ ซึ่งก็ เบื้องต้นตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ากันน้ำนะครับกันน้ำแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับสามารถเหยียบได้อะไรได้อันนี้ลองไปดูเอานะครับผมคงไม่เหยียบนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเหยียบได้ทนแรงกดได้ดีนะครับทนทาน เดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะครับกางเพื่อรับแสงอาทิตย์นะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการชาร์จโน้ตบุ๊กกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ คราวนี้เราก็จะใช้สายที่เขาให้มานี่นะครับต่อ มีอะไรให้สังเกตนะครับหลังจากที่ผม หลังจากที่ผมกางไปนะครับ จะเห็นได้ว่า ไฟตรงนี้เริ่มทำงานแล้วนะครับ ไฟสีเขียวขึ้นทันทีเลยนะครับ อ่าคราวนี้เราใช้สายสิบแปดโวลต์นะครับสิบแปดโวลต์ ช่อง ดี ซี นะครับต่ออุปกรณ์ เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม สิบแปดโวลต์ต่อแล้วนะครับ อ่ะโอเคเรามาทดสอบการชาร์จกันนะครับจากตัว ที่เป็น Solar Cell นะครับ Solar Cell อยู่ตรงนู้นนะครับกำลังรับแสงพลังงานจากอาทิตย์อยู่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น ดี ซี สิบแปดโวลต์นะครับต่อตรงมานะครับ ตัว Solar Cell เองเป็นขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับมีทั้งหมดสิบ สิบห้า panel นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับตอนนี้ MacBook เองที่ อ่าเริ่มอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่า อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มเสียบชาร์จนะครับกระบวนการนะครับ ตอนขณะนี้เวลา สองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ อืม สองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ลดลงไปเหลือ อ่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้หัวชาร์จของตัวที่เป็น แปลงเข้ากับ MagSafe หนึ่งนี้นะครับของ MacBook นะครับไม่มีแถมมาในกล่องนะครับต้องซื้อเพิ่มนะครับผมสั่งเองนะครับจาก AliExpress อีกเจ้าหนึ่งนะ อ่าเมื่อผมเสียบชาร์จไปนะครับตัว ไฟมันสีเขียวก็จะขึ้นนะครับแล้วก็เป็นขึ้นสีส้มนะครับขึ้นกำลังชาร์จอยู่นะครับสถานะกำลังชาร์จอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันเลยครับอ่า เราจะมาดูกันว่ามันใช้เวลา เท่าไหร่นะครับในการชาร์จไปนะครับจากแปดสิบสามนะครับเมื่อกี้แปดสิบสามนะ ผมจะรอให้ดูนะครับว่า จาก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มมา สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลากี่ นาทีนะครับในการเพิ่มแต่ละเปอร์เซ็นต์เนาะ แสงแดดตอนนี้นะครับแสงแดดตอนนี้นะครับอยู่เวลาประมาณเที่ยงยี่สิบเก้านาทีนะครับแสงแดดก็ ไม่ถือว่าจะเต็มเต็มซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมไปขยับให้มันโดนทั้งบานนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มพลังงานนะ ตอนนี้ก็รับพลังงานแสงแดดเต็มๆนะครับ นอกจากอุปกรณ์ตัว เมื่อกี้นะครับผมยังมีซื้อมาเพิ่มนะครับเป็นอุปกรณ์ ที่แปลงจากหัว เมื่อกี้นะครับหัว ดี ซี เมื่อกี้ให้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เพราะว่าอ่า ยู เอส บี Type C ตัวนี้มันสามารถชาร์จไฟได้หกสิบห้าวัตต์นะครับ เพื่อที่จะสำหรับใช้ชาร์จอุปกรณ์พวก อ่า power bank เอยหรือว่ามือถือรุ่นใหม่ๆเอยให้มันเป็น fast charge นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองอุปกรณ์ตัวนี้กันนะครับเพราะผมมั่นใจว่าตัว ยู เอส บี Type C ตัวนั้นนะครับจ่ายไฟได้ก็ประมาณสักสิบวัตต์นะครับไอ้ ยู เอส บี ยู เอส บี ตัวเดิมของที่เป็น ยู เอส บี แบบ Type เดิมนะครับ Type B นะครับ สามารถจ่ายไฟได้ประมาณแค่ประมาณสิบวัตต์นะครับหรือว่าประมาณแปดวัตต์หรือหรือหรือไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ fast charge แนะนำลองเป็น Type C นะครับ ตอนนี้ผ่านไปสามนาที ยี่สิบหก นะครับ อ่า แบตเตอรี่ไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แบตเตอรี่ไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผ่านไปใกล้ๆสี่นาที แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถือว่าชาร์จได้ดีมากนะครับ แค่นี้ผมก็ พึงพอใจแล้วนะครับ เพราะว่าเราเวลาเราเอาโน้ตบุ๊กไปเนี่ย เราใช้งานเนี่ย แทบจะสบายๆเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีปัญหาเรื่องพลังงานหมดนะครับ อืม ผมขอลองลองเปิดคลิปไปดูนะครับ แล้วก็จะดูว่า ตัวการชาร์จเนี่ยพลังงานมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เราก็เปิดคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะดูกันว่า ชาร์จเนี่ยครั้งที่เราใช้งานด้วยเนี่ย แบตมันจะดันเข้าได้หรือเปล่า ไฟมันจะดันให้แบตขึ้นได้หรือเปล่านะครับ แสงแดดกำลังดีนะครับ แสงแดดกำลังดี ครับ นี่ผ่านไปสี่นาทีห้าสิบสี่นะครับ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ไฟแสงไฟชาร์จก็ยังขึ้นอยู่นะครับ แสงไฟชาร์จก็ยังขึ้นอยู่ อืม ตอนนี้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้เปิดใช้งานอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ เปิด YouTube อยู่ด้วยนะครับ อืม ถ้าเกิดว่าแบตดันขึ้นได้แสดงว่าแรงดันไฟฟ้าค่อนข้างสูงนะครับ ที่จะ ทำให้แบตมันเต็มได้ทั้งที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็ถือว่าแทบไม่ต่างอะไรกับเวลาเราชาร์จกับตัวไฟบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดันขึ้นได้นะ ต้องลองดูก่อนว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันจะขึ้นหรือเปล่า อ่า เห็นแบตนะครับ ตอนนี้แบตกลายเป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ความรุนความแรงของกระแสไฟฟ้าที่เข้ามาเนี่ย สามารถดันให้แบตขึ้นได้แม้ว่าเราจะใช้งานอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถพกพาโน้ตบุ๊กกับตัวนี้ไปที่ไหนๆก็ได้นะครับ ที่มีแสงแดดใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าแบตมันจะหมดเลยนะครับ ผมก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตไปได้โดยที่เปิดแผง Solar Cell ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานไปได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูสักหน่อยนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป หกนาทีสี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ เริ่มต้นจาก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับการเปิดใช้งานด้วยนะครับ เปิดใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ ตอนนี้ ถือว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงแรกเองเราอาจจะปิดหน้าจอนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปิดใช้งานด้วยแล้ว แดดบางช่วงก็มี เหมือนเมฆมาบังนะครับทำให้มันร่มลงไปนะครับ แดดร่มบ้างนะครับ แต่เรามาดูกันว่าถึงแดดจะร่ม มันก็ยังใช้งานได้เนาะ ไฟก็ยังไหลเข้าอยู่นะครับ ราคากับลิงก์สั่งซื้อผมทิ้งเอาไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจไปดูได้นะ แต่ผมเตือนไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เวลาจัดซื้อถ้าหากซื้อในประเทศไทยนะครับ มีภาษีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าซื้อผ่าน AliExpress นะครับ ผมไม่รู้ว่าบางท่านอาจจะโดนภาษีหรือเปล่านะครับต้องลองไปดูนะครับแต่ในส่วนที่ผมได้มานะครับได้มาในราคาปกติเลยนะครับ ซึ่งช่องทางการจัดส่งก็อาจจะเป็นขึ้นอยู่กับผู้จัดส่งนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเราเปิดใช้งานไปด้วยเนี่ย ไฟก็จะเพิ่มช้าหน่อยนะครับแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นมาช้าหน่อย นะครับ เนื่องจากว่าเราเปิดใช้งานไปด้วย ทางที่ดีนะครับเมื่อเรามีแผง Solar Cell อย่างนี้แล้วนะครับเราเองก็มีก็ควรจะมีตัวที่เป็นสำรองไฟไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเราใช้แผง Solar Cell เนี่ยมันจะใช้ได้แค่กลางวันนะ กลางคืนไม่สามารถใช้ได้นะครับตอนนี้ผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วนะครับแบตเตอรี่มันก็ยังขึ้นชาร์จอยู่นะครับ แล้วก็ยังดันไฟอยู่นะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับยังไม่ขึ้น แปดสิบแปด นะครับเนื่องจากว่าแสงแดดตอนนี้ก็เริ่มซาลงนะครับ จะเริ่มซาลงนะครับไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่นะครับ ผ่านไป สิบสามจุดห้าเก้า นาทีนะครับ อ่าก็ถือว่ามันสามารถดันไฟได้นะครับที่จะพอสู้ได้นะครับแต่ว่า อยู่ขึ้นอยู่กับแสงแดดนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับถ้าแสงแดดจ้าแรงๆเนี่ยสามารถ ดันแบตเตอรี่ให้มันขึ้นมาได้นะครับแม้ว่าเราจะชาร์จอยู่ก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแสงแดดล่มลงไปเนี่ย กระแสมันจะไม่เพียงพอที่จะดันไฟให้ให้มากกว่าที่เราใช้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าตอนนี้นะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้แปดสิบห้านะครับตอนนี้ขึ้นมาแปดสิบหกมกรณีที่แบบแดดแรงๆนะครับ มันก็สามารถดันไฟขึ้นมาได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าแดดไม่แรงเท่าไหร่นะแบตเตอรี่มันจะลดลงไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าแต่ถามว่าถ้าวันที่แดดจ้า แล้วเราจะเอาโน้ตบุ๊กไปไม่พก power bank ไปเลยไม่พกสายชาร์จไปเลยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้ไหมได้เลยนะครับแล้วก็สามารถดันให้แบตเต็มได้ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ใช้อุปกรณ์ตัว power อ่า Allpowers Solar Cell นะครับร้อยวัตต์นะครับชาร์จอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊กเองก็ตามนะครับโน้ตบุ๊กตอนนี้นะครับ ก็ยังเห็นนะครับว่าแบตเตอรี่มันยังสามารถทำงานการชาร์จได้นะครับ ไฟก็สามารถดันได้ในระบบนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับจากตัวอุปกรณ์ที่เราชาร์จอยู่นี้นะครับก็เสียบชาร์จกับอุปกรณ์มือถือนะครับ ซึ่งเราสามารถ ชาร์จทั้งมือถือแล้วก็ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ไปได้พร้อมๆกันนะครับ ครับแต่ถ้าหากการต่อผ่าน ยู เอส บี นะครับจากการทดสอบนะครับ ยู เอส บี จะไม่เป็น Fast Charge นะครับ สิบแปด วัตต์ไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมสลับไปชาร์จกับตัวที่เป็นชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับตัวมือถือเองก็จะขึ้น สิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็การทำงานแม้ว่าเราจะเปิดวิดีโอ ความสว่างเต็มนะครับ รันไปพร้อมด้วยกันก็ตามนะครับแต่แบตก็ขึ้นนะครับตอนนี้แบตขึ้นมาที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อืม ก็จะเห็นได้ว่าแรงดันไฟฟ้าของตัว Solar Cell หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ กับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นโน้ตบุ๊กเอยก็ตามนะครับโดยที่ผมไม่ต้องแทบจะไม่ต้องพกตัว power bank ไปเลยนะครับ ถือว่า เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะนำไปในส่วนในส่วนของการแคมปิ้งนะครับแต่ อุปกรณ์นี้นะครับจำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์เสริมที่แปลงเป็น ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งตัว Type C Converter เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้เช่นกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการสั่งซื้อตัว Solar Cell นี้นะครับลงไปลงในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ นี่นะครับก็สามารถดันไฟให้สามารถใช้การได้นะครับโดยที่ ตัว อุปกรณ์ในกล่องนะครับจะไม่ให้ตัวที่เป็น Type C ของ MagSafe MacBook มานะครับเส้นนี้ต้องซื้อเองนะครับแล้วก็เส้นนี้ตัวที่เป็น Type C Converter ตัวนี้ต้องซื้อเองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับ อ่าตอนนี้แบตเตอรี่ขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ แบต MacBook ก็ยังอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การใช้งานโดยรวมถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับแม้ว่าแสง ที่ พาดผ่านนะครับอาจจะมีบางจังหวะที่ร่มบ้างนะครับแล้วก็บางจังหวะที่ร้อนบ้างนะครับแต่ว่าการชาร์จพลังงานออกมาเนี่ยถือว่าได้ได้ค่อนข้างสูงนะครับไอ้ที่แจ้งไว้ว่าหนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยได้มาอย่างน้อยก็ สามารถชาร์จตัวโน้ตบุ๊กหกสิบวัตต์ได้นะครับแล้วก็ตัวมือถือ อ่าสามารถชาร์จมือถือตัวนี้พร้อมกันได้นะครับโดยที่ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ หากใครสนใจก็ลองไปดูนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับสายออกแคมป์นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ